สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตติดดิน in Germany นะคะ ช่องที่นำพาแต่ความสวยงามแล้วก็ความสบายใจมาฝากเพื่อนๆนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราพาไปชมต้นพืชผักแล้วก็ต้นผลไม้นะคะ ในร้านค้าที่ขายต้นไม้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราไปชมดอกไม้สวยๆกันนะคะ เพื่อนๆที่รักการปลูกทั้งหลายนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่ชอบดอกไม้นะคะ ตามมาเลยค่ะ รับรองว่าคลิปนี้ไม่ผิดหวังค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ แผนกต้นไม้ดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เดินเข้ามาในแผนกนี้นะคะ จะหอมสดชื่นมากๆค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆที่แพ้เกสรดอกไม้นะคะ ก็ต้องระวังกันสักนิดนึงค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดอกเดซี่นะคะเพื่อนๆ สวยงามสดชื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีดอกเดฟโฟดิลนะคะ หรือว่าดอกดารารัตน์บ้านเรานั่นเองนะคะ ใครที่ชอบดอกคาร์เนชั่นนะคะ ก็จะมีหลายสีแล้วก็หลายลายให้เลือกเลยนะคะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของดอกไอฮาซินค่ะเพื่อนๆ ไฮยาซินนะคะ แล้วก็มีทิวลิปที่เป็นดอกเป็นชั้นนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ เวลาที่เขาบานเต็มที่นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศสดชื่นสวยงามสีสันนะคะ ฤดูนี้ฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงฤดูที่มีสีสันมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกไม้พวกนี้เขาก็จะมีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ หน่อยเป็นคนที่โชคดีนิดนึงที่ว่าไม่แพ้เกสรดอกไม้นะคะ สำหรับเพื่อนที่แพ้เกสรดอกไม้ก็แนะนำว่าช่วงนี้อย่าไปเดินร้านขายดอกไม้นะคะ เพราะว่าอาจจะป่วยกลับบ้านได้ค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ภาษาอังกฤษชื่อว่าเจราเนียมนะคะ จะมีหลายสีหลายแบบค่ะเพื่อนๆ แบบเลื้อยก็มีนะคะ แบบที่ห้อยนะคะ แล้วก็เป็น เป็นต้นก็มีนะคะ นี่เป็นสีขาวค่ะ เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ใบเขาก็จะแตกต่างออกมาอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ดอกสีม่วงนี้เขาก็จะทนต่อความหนาวนะคะ ปีหน้าเขาจะขึ้นมาใหม่ค่ะ ทิวลิปสีขาวนะคะ บานนะคะ สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ กลีบเขาจะมีหลายชั้นนะคะ พันธุ์นี้ค่ะ ดอกไม้สีขาวนี่เป็นอะไรที่สวยสดชื่นบริสุทธิ์จริงๆเลยนะคะ สำหรับดอกไม้ชนิดนี้นะคะ หน่อยจำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่ว่าคนจะชอบปลูกที่ระเบียงบ้านนะคะ ใส่กระถางไว้ที่ระเบียงนะคะเพื่อนๆ หรือไม่ก็ตั้งหน้าบ้านค่ะ เขาก็จะมีดอกออกมาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดาวเรืองก็มีค่ะเพื่อนๆ ดาวเรืองเขาก็จะเพาะไว้กระถางละหนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าเขาจะใส่ปุ๋ยแล้วก็ ให้มีดอก ซึ่งดาวเรืองนะคะ เขาก็จะผลัดกันออกดอกไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วงเลยนะคะ ใกล้ๆถึงฤดูหนาวเลยนะคะ แล้วถึงเวลานั้นแล้วนะคะ เราก็เก็บดอกแห้งเอาไว้เพาะพันธุ์ต่อไปนะคะ เพาะเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เลื้อยค่ะ สีแดงแบบนี้นะคะ จะต้องมีเสาหลักให้เขาเลื้อยขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ดอกไม้คลุมดิน ดอกไม้ เอ่อ สำหรับระเบียงบ้านนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้ก็จะคล้ายๆดอกบัวตองบ้านเรานะคะ นี่ค่ะ กระถางเล็กๆก็มีนะคะ ดาวเรืองค่ะ ส่วนดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ก็มีหลายสีเช่นกันค่ะ สีแดงสด สีชมพู หรือไม่ก็สีขาวนะคะ หรือว่าชมพูอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ สีออกจะม่วงๆก็มีนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ชมพูขาวนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกหยิบกันได้เลยนะคะ นี่คาร์เนชั่นค่ะเพื่อนๆ คาร์เนชั่นก็มีหลายสีหลายแบบนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย คาร์เนชั่นซื้อมาปลูกก็คุ้มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปีหน้าเขาก็จะขึ้นมาให้เราอีกนะคะ หลังจากที่เขาหยุดพักผ่อนไปในช่วงฤดูหนาวค่ะ สำหรับร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างอุปกรณ์ เอ่อ เครื่องมือต่างๆนะคะ เครื่องมือช่างต่างๆ แล้วก็เขาจะมีแผนกสวนที่ใหญ่มากๆค่ะ นี่เลยดอกไม้ที่หน่อยมามองหานะคะ ต้นไม้รูปหัวใจค่ะ ดอกหทัยหยาดทิพย์นะคะเพื่อนๆ หน่อยมีอยู่แค่หนึ่งต้นนะคะ แต่ว่าวันนี้อยากได้อีกสักต้นค่ะ ก็เลยมามองหานะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้รูปหัวใจนะคะ ความหมายดีชื่อเพราะค่ะ สำหรับหน่อยแล้วนะคะ การปลูกผักหรือว่าการปลูกต้นไม้ก็ตามนะคะ ไม่ถือว่าเป็นการทำงานนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นการพักผ่อนค่ะ เพราะว่าเราได้ชื่นชมกับความสวยงามของธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้เห็นการเจริญเติบโตนะคะ ช่วงที่ดอกไม้ เอ่อ เริ่มผลิออกมานะคะ เริ่มตูมออกมาแล้วก็กำลังบาน แล้วก็ เอ่อ ช่วงที่เขาเบ่งบานเต็มที่นะคะ การได้เฝ้ามองนะคะ จนถึงเขาร่วงโรยนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือความสุขของเราอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ก็คือลาเวนเดอร์นะคะ ดอกไม้ที่ เอ่อ สร้างความสดชื่นให้กับแมลงนะคะ พวกผีเสื้อแล้วก็ผึ้งต่างๆนะคะเพื่อนๆ ชนิดนี้ก็สวยค่ะ ออกดอกสีแดง สีขาว สีชมพูนะคะ ใครชอบสีไหน สีส้มก็มีนะคะ ก็เลือกซื้อกันได้ตามสบายเลยนะคะ คราวนี้เรามาดู อ่า ต้นไผ่กันบ้างนะคะ สำหรับคนที่มีสวนกว้างๆนะคะ ต้นไผ่ต้นหญ้าที่มีความสูงแล้วก็ที่เป็นกอนะคะเพื่อนๆ จะใช้พื้นที่สักเยอะสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหญ้าค่ะ ที่มีดอกแบบนี้นะคะ ดอกเป็นพุ่ม ภาษาไทยเรียกว่าหญ้าอะไรหน่อยหน่อยไม่ทราบนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เอ่อ คนจะชอบปลูกหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าไม่ต้องดูแลกันเลยนะคะ จะใช้พื้นที่สักนิดนึง แต่เขาจะออกดอกมาสวยงามมากๆ แล้วก็ดอกก็จะอยู่ได้นานด้วยนะคะ ดอกหญ้าชนิดนี้นะคะ นี่ค่ะ กอเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มีขายกันเกือบทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆ บางครั้งนะคะ เราคิดว่าต้นไม้ดอกไม้นี้ไม่มีค่า ไม่มีความสวยงามอะไรเลยนะคะ แต่พอมาอยู่ในสวนค่ะเพื่อนๆ ความสวยงามบังเกิดขึ้นตลอดเลยนะคะ หญ้าชนิดนี้ก็มีสองสีนะคะ คราวนี้เรามาดูไม้ประดับกันบ้างนะคะ ก็มีหลายชนิดเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ กวักมรกตนะคะ สวยงามแล้วก็เขียวขจีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับคนที่มีพื้นที่ในบ้านหรือว่าในตัวอาคารนะคะ เอาไปตั้งนะคะ ใส่กระถางก็สร้างความสดชื่นให้กับบ้านช่องแล้วก็ตัวอาคารค่ะ กระบองเพชรหรือว่าแคนตัสต่างๆนะคะ ก็มีค่ะเพื่อนๆมีดอกแล้วก็มีนะคะ มีหนามก็มีนะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ เล็กๆนะคะ ไปตั้งบนโต๊ะทำงานหรือว่าในครัวนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ นี่ค่ะ แต่ละกระถางก็ไม่แพงนะคะ เพราะว่าเป็นกระถางเล็กๆค่ะเพื่อนๆ กะลามะพร้าวนะคะ ก็มีประโยชน์ต่อการปลูกพืชผักนะคะเพื่อนๆ สร้างความสวยงามเป็นสำหรับไม้ประดับได้อย่างดีนะคะ นี่ค่ะ มีค่านะคะกะลามะพร้าว มีหลายชนิดหลายอย่างนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ช่วงนี้นะคะ แล้วถ้าเราไปซื้อในห้างแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะใส่ปุ๋ยบำรุงให้เราเรียบร้อยนะคะ เราก็มาดูแลเพิ่มเติมเอาในภายหลังนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นต้นหญ้าที่เป็นอาหารให้น้องแมวนะคะ นี่นะคะ น้องแมวเขาชอบทานมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วนะคะ เดินมาชมตั้งนานนะคะ หน่อยก็ได้ดอกไม้ที่หน่อยมามองหานะคะ ก็คือดอกหทัยหยาดทิพย์ค่ะเพื่อนๆ หรือว่าภาษาอังกฤษ bleeding heart นะคะ ราคาไม่แพงเลยนะคะ อยู่ที่ เจ็ดยูโรเก้าสิบเก้า นะคะ หรือประมาณ สองร้อย กว่าบาทค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเดินชมดอกไม้ด้วยกันนะคะ มารับความสดชื่นนะคะ ถ้าชอบคลิปก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือว่าเขียนคอมเมนต์มาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ